สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเริ่มต้นการศึกษาการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยภาษา C โดยการทดลองนะครับเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมแรกนะครับบน dev c++ นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ ครับให้ทำการดับเบิลคลิกไอคอนนะครับที่เราได้ทำการติดตั้งโปรแกรม dev c++ นะครับลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือว่าบนเดสก์ท็อปนั่นเอง เราจะเริ่มนะครับในการทดสอบว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหลังจากที่ได้มีการติดตั้ง dev c++ นั้นสามารถที่จะทดลองในการรัน source code นะครับหรือว่า source file ที่เขียนด้วยภาษา C ได้หรือไม่นะครับ อันดับแรกครับคลิกที่ไฟล์นะครับเลือกที่ new นะครับและเลือกในส่วนของ source file นะครับ ก็จะปรากฏนะครับพื้นที่สีขาวๆนะครับแล้วก็มีแถบไฮไลท์ขึ้นมานะครับเราจะทำการทดลองเขียน source code นะครับหรือว่า source file ด้วยภาษา C นะครับแล้วก็ทำการทดลอง save นะครับ ทำการทดลองว่า dev c++ ที่เราได้ทำการติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั้นพร้อมที่จะเริ่มต้นในการศึกษานะครับการเขียนโปรแกรมภาษา C แล้วหรือยัง ครับผมก็ทำการทดลองเขียน source code หรือว่า source file นะครับด้วย ภาษา C นะครับโดยที่ภาษา C ก็จะแบ่งส่วนประกอบออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกที่เราจะเห็นเป็นตัวอักษรสีเขียวนี้นะครับ ตัวอักษรสีเขียว2บรรทัดนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าส่วน หัวของโปรแกรมนะครับหรือว่า head นะครับ ส่วนที่2ครับก็คือตั้งแต่ main นะครับลงมาจนกระทั่งถึงเครื่องหมายปีกกานะครับจะเรียกส่วนประกอบนี้ว่า ตัวโปรแกรมนะครับหรือว่าตัว body นะครับ เรามาดูที่ส่วนหัวของตัวโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดว่าที่มาในแต่ละตัวเป็นอย่างไรแล้วก็มีความหมายอย่างไรนะครับส่วนหัวของตัวโปรแกรมนะครับเรียกว่า preprocessor directive นะครับ preprocessor directive ก็จะเป็นเครื่องหมาย sharp นะครับ ตามด้วยคำสั่ง include ตรงนี้นะครับแล้วก็มีวงเล็บ stdio.h นะครับตรงนี้คือการที่ C นะครับสามารถที่จะนำเอา library นะครับที่อยู่ในตัวฟังก์ชันของ C มาร่วมในการประมวลผลได้ โดยที่ C ก็จะมีการสร้างฟังก์ชัน ที่ใช้งานพื้นฐานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชันนี้สามารถที่จะใช้คำสั่ง printf ฟังก์ชันนี้สามารถที่จะใช้คำสั่ง getch นั่นก็คือการนำเอา preprocessor directive นะครับ ซึ่งก็เป็นคำสั่งที่อยู่ในตัวฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันมาร่วมในการทำงานของตัวโปรแกรมนั่นเอง เปรียบเสมือนกับการดึงเอาทรัพยากรต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมในการประมวลผล ในที่นี้นะครับบรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นการ include ไฟล์ที่ชื่อว่า stdio.h นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะ include เอา .h นะครับ เข้ามาร่วมในการประมวลผลนะครับ ส่วนหัวของโปรแกรมนะครับ เราทดลองเขียนโปรแกรมเริ่มต้นนะครับ ก็อาจจะมีส่วนประกอบที่น้อยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว body ครับ ส่วนของตัว body ก็จะเริ่มจากนะครับฟังก์ชัน main ตรงนี้นะครับ จนกระทั่งถึงจุดสิ้นสุดก็คือปีกานะครับ เราจะสังเกตเห็นปีกาว่ามีปีกาเปิดและปีกาปิดนะครับ ภายในปีกาเราก็จะใส่คำสั่งนะครับ การทำงานของตัวโปรแกรมลงไปนะครับ ซึ่งคำสั่งพื้นฐานที่เราจะได้เรียนรู้ในภาษา C เสมอนะครับ ก็คือการ printf นั่นเองนะครับ การ print เปรียบเสมือนกับการพิมพ์นะครับ การพิมพ์ข้อความออกไปยังหน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับ ว่าเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความออกไปยังหน้าต่างของตัวโปรแกรมได้หรือไม่นะครับ ในที่นี้จะทำการ printf นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งอยู่ในทำการ print ข้อความที่ชื่อว่า hello test C programming นะครับ โดยที่ข้อความนั้นก็อยู่ภายใต้เครื่องหมายนะครับ วงเล็บปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มี semicolon เป็นตัวปิดท้ายคำสั่งนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเรารันแค่ printf อย่างเดียวนะครับ ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเห็นหน้าต่างของตัว dev c ได้นะครับ เราจะต้องมีการใช้คำสั่งหรือว่าใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า getch นะครับ เป็นตัวที่จะเบรกเพื่อที่จะรอการกดปุ่มบนคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับทำการ save source file คลิกที่ไฟล์แล้วก็ save นะครับ ในที่นี้เราสามารถที่จะเลือกการเซฟไว้ได้ตามความต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Drive C นะครับ Desktop หรือว่าการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ในที่ผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า C Programming นะครับ ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า test01 นะครับ ต่อจากนั้นครับเลือกประเภทนะครับ ผมจะเลือกเป็นภาษา C ก็คือ .c นะครับเพื่อที่ทดสอบการเขียนไฟล์ของโปรแกรมภาษา C นะครับทำการคลิก Save นะครับในที่นี้ครับผมจะทำการทดลองรันโปรแกรมนะครับ ไปที่นะครับแถบเมนูด้านบนนะครับที่ชื่อว่า execute นะครับ เราต้อง compile source file หรือว่า source code ของเราก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว compiler ของภาษา C นั้นนะครับ สร้าง linker นะครับ linker ก็คือการนำเอาฟังก์ชันใน library นะครับ ที่เราได้มีการ include preprocessor directive นะครับ เข้ามาร่วมในการประมวลผลนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่า source file หรือว่าคำสั่งที่เราเขียนนั้นถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถที่จะรันตัวโปรแกรมได้ แต่ถ้ามีข้อความผิดพลาดนะครับ เจ้าตัว dev c ก็จะรายงานบรรทัดที่ผิดพลาด แล้วก็ประเภทของการผิดพลาดออกมานะครับ ในที่นี้ผมจะ compile source file ก่อน นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง compile process ขึ้นมานะครับ ในที่นี้เราจะเห็นได้ว่าไม่มี error นะครับ error เป็น 0 แล้วก็ warning เป็น 0 นะครับ นั่นก็คือเรา compile ตัวโปรแกรมผ่านนั่นเอง ทำการคลิก close นะครับ เพื่อปิดหน้าต่างของการ compile จากนั้นทดสอบการ run ครับ คลิกที่ execute แล้วก็เลือก run นะครับ เราก็จะได้นะครับหน้าต่างที่เป็นลักษณะของ command DOS นะครับ บอกว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ linker เอา library ต่างๆ เข้ามารวมกันจนกระทั่งเป็นไฟล์นามสกุล .exe นะครับ test01.exe ก็จะเป็นไฟล์ที่ execute run นะครับบนตัว Windows นั่นเอง ในที่นี้เราจะเห็นข้อความนะครับ hello test c programming ก็คือเราใช้คำสั่ง printf นะครับในการที่จะเขียนข้อความออกไปนะครับ อย่างหน้าต่างของตัว Windows ที่เราได้ทดลองกันนะครับ ตอนนี้ cursor ก็จะรอการกดปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับ เมื่อเรากดปุ่มนะครับฟังก์ชัน getch ก็จะทำงาน แล้วก็หน้าต่างก็จะปิดไปเนื่องจากว่ายังไม่มีการทำงานของตัวโปรแกรมอย่างอื่นนะครับ นี่คือรูปแบบของการสร้าง source file นะครับแล้วทำการเขียน source file ด้วยคำสั่งของภาษา C พื้นฐานนะครับ เรียนรู้ในเรื่องของ head และเรื่องของ body ของตัวภาษา C นะครับ ต่อจากนั้นครับทำการทดสอบด้วยการ save source file นะครับ บันทึก source code หรือว่า source file ที่เราเขียนลงใน hard disk นะครับต่อจากนั้นครับก็ทำการ compile เพื่อตรวจสอบดูว่าคำสั่งเหล่านั้นมีความผิดพลาดตรงไหนนะครับ ถ้าผ่าน error ไปนะครับ เราก็จะสามารถที่จะรันตัวโปรแกรมออกมาได้ เราจึงเข้าไปเลือก execute แล้วก็ run นะครับ เพื่อที่จะดูผลลัพธ์ของการรันของตัวโปรแกรมนั่นเอง และนี่ก็คือการทดลองการเขียนโปรแกรมนะครับบน dev C++ ของเราในขั้นตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ